นอนนอนสบายไหม เหรออากาศเป็นไง อากาศเป็นไงลูก หืม
ก็เย็น
อากาศเย็นเหรอ
หนาว
นอนตรงไหนนอนตรงนี้ไหม
ตรงนี้
แล้วนอนวิววิวสวยไหม ไหนตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เนาะโอ้โห อากาศเย็น
อะไรตรงนี้
อันนี้อะไรนี่วิวใช่ไหมสวยไหม มีภูเขาไหมชี้ดิ ตรงไหน
น้องงงเยอะเลย
โอ้โหดูดิสวยเนาะ ว้าว
สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEE Camper นะครับวันนี้เนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยนะครับจะพา Humvee เนี่ย ไปเที่ยวที่อำเภอหนองปรือครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ครับชื่อว่าลานกางเต็นท์ดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นของพี่เทนะครับเป็นพี่ที่เรารู้จักนะครับเปิดลานกางเต็นท์ครับเราก็จะไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมเยือนนะครับ ในข่าวว่าที่นี่ตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตเลยนะครับ ลานกางเต็นท์ดาวอังคารครับอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระพอยนะครับเดินทางจากบ้านเนี่ยประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆครับ นี่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับโอ้โหดูท้องฟ้าครับสดใสทีเดียวครับบรรยากาศดีมากๆนะครับลานกลางเต็นท์เนี่ยก็กว้างขวางดีนะครับแล้วก็ติดกับน้ำเลยครับแม่สวยงามจริงๆครับ
ดีมากอ่ะ ว้าว แม่ อ้าวดาวอังคาร อันนี้ได้นะพี่ได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
เตรียมไว้ท่านประมาณร้อยเอเคอร์
<laughs> นี่ครับนี่เทครับเจ้าของสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
นี่ต้อนรับนะ
ดาวอังคาร
ได้มาสักที
ได้มาสักทีถึงสักที
<laughs> ถึงดาวอังคารแล้วไม่ต้องไปนอกโลกก็มีดาวอังคารให้ถึง
นานๆจะได้ถึงนะดาวอังคารถึงสักครั้ง
ใช่พี่ <laughs> เดี๋ยวมาอีกสามคันพี่ โหบรรยากาศดีอะแม่โคตรสวยเลยพี่ดูเนี่ย
ว้า ได้ได้ยันนู่นแหละ
ได้ครับพี่
พอปะละ
อ๋อพี่สามอ๋อ สวยมากเลยอ่ะอืม
มันจอดแนวขวาง
เมื่อผมเดินทางมาถึงนะครับพี่เทเนี่ย
หรือแนวตรง
เดี๋ยวน่าจะระยะ
ก็รอให้การต้อนรับนะครับแหมต้อนรับไปอย่างดีเลยครับ จัดสรรที่ให้ผมในแคมป์ในริมน้ำเลยนะครับถึงเวลาไปกางแคมป์กันครับ ระหว่างที่ผมและแม่ Humvee นะครับกาง awning กันอยู่เนี่ย ก็มีลมนะครับโอ้โหมาหอบ awning ผมไปครับผมเนี่ยประมาทเองนะครับ ที่ไม่รีบตอกสมอนะครับไม่คิดว่าจะมีลมอย่างนี้นะครับ ดีครับที่ไม่โดน Humvee นะครับเพราะผมเอา Humvee เนี่ยไปแอบไว้ในรถไว้แล้วครับ อีกโชคดีอย่างก็คือไม่โดนรถไม่โดนปูเขียวด้วยนะครับ แม่ ไม่น่าเชื่อครับจะมีลมมาหอบ awning ไปนะครับโชคดีครับไม่มีใครเป็นอะไร หลังจากที่กางแคมป์เสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศที่เนี่ยดีมากๆนะครับ ลานกว้างๆเลย คนก็มีพอสมควรครับ ผมเลยถือโอกาสครับ
ก่อนก็ไม่ถ่ายถ่ายช่องก่อน
บอกฮัมวี่ฮัมวี่เดี๋ยวป้ามันนะลูก
โอเค
ขอไปถ่ายเก็บบรรยากาศก่อนครับ
อยู่กับแม่หน่อย
ผมก็เลยปั่นเจ้าจักรยานที่นำมันด้วยครับ ไปเก็บภาพบรรยากาศรอบๆครับ ถือว่าวิวดีมากๆเลยนะครับที่นี่ จุดเด่นของที่นี่นะครับ ที่ผมชอบเนี่ย ชอบที่หนึ่งเลยครับ ติดน้ำ สองเนี่ย มีลมพัดตลอดทั้งวันเลยนะครับ มีช่วงให้แดดออกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ ลมเนี่ยดีจริงๆครับ ผมปั่นไปดูยันสุดลานเลยครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ ก็มีทั้งเต็นท์พื้นนะครับ เต็นท์หลังคานะครับ เขาเนี่ยจัดสรรปันส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ หรือว่าโซนกลางเต็นท์ได้แบบดีเลยนะครับ มีมุมถ่ายภาพ มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะครับ ผมปั่นมาได้สักพักก็ลืมคิดไปเลยครับ ยังไม่ได้สัมภาษณ์พี่เทเลยนะครับ กลัวแสงจะหมดก่อนครับ ก็เลยรีบปั่นขึ้นไปหาพี่เทก่อนครับ น่าจะอยู่บนคาเฟ่ข้างบนครับ เดี๋ยวไปคุยพี่เทครับ
นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศของลานกลางเต็นท์นะครับ ดาวอังคาร นะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ แล้วไปดูเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะเจอกับส่วนของคาเฟ่ก่อนเลยนะครับนี่เป็นคาเฟ่ของ ดาวอังคารลานกางเต็นท์นะครับดูวิวสวยมากๆนี่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาคุยกับ พี่เทนะครับ พี่เทซึ่งเป็น เจ้าของที่นี่นะ ที่นี่นะครับบรรยากาศพี่เทดีครับพี่
สวัสดีครับ
ดีครับ
ผู้พันพันเอก
เอออย่าอย่า พี่
ยินดีต้อนรับเอ่อดาวอังคารลานกลางเต็นท์ครับ
ดาวอังคาร
ตรงนี้จะเป็นจุดของ เอ่อเจ็ดแปดเก้าคาเฟ่ดาวอังคารก็
อ๋อ พี่นะนี่เป็นคาเฟ่ก่อนพี่นะ
อ่า อ่าก็จะมีอาหารเครื่องดื่ม
โอ้โห มีเครื่องดื่มกาแฟขนมนะครับ แล้วก็เอามีอาหารด้วยเหรอพี่
มีอาหารนะครับ มีอาหาร
อ๋อ
อาหารก็ตามเมนู signature ก็มีส้มตำส้มตำรสเด็ด
อ๋อ อ่า
จาก ผู้ใหญ่น้องอันนี้เจ้าของดาวอังคาร
อ๋อดีครับพี่ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ นี่ผมมาจากสระบุรีเลยครับเนี่ย
เป็นครอบครัว
มาคุ้มเลยโอ้โหเดินทาง
อันนี้กาแฟ ลูกสะใภ้
อ๋อ อ๋อครับ
ธุรกิจครอบครัว
โอ้โหสุดยอดครับ อืมกลางถ้าถ้าใครไม่มากางเต็นท์ก็มาตรงนี้ได้พี่เนาะมาทานทานอาหารนะคาเฟ่พี่นะ
ก็มาชิมคาเฟ่แล้วก็มาทานอาหารได้ครับใช่ครับ
อื
ก็นั่งชิวๆบรรยากาศยามเย็นตอนพระอาทิตย์ตกดินเลยครับ
มสุดยอด อ่าเดี๋ยวเรามาเดินดูวิวนะพี่นี่ครับโอ้โหคนมาเพียบเลยนะครับบรรยากาศดีมาก อืม โอ้โห ดูครับบรรยากาศสุดยอดอ่ะ อันนี้เป็นอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยกระเพาะไหมพี่
เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยครับ อำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ ครับ อืม มันมันตอนนี้มันเขตติดต่อกับ
เอ่อสี่อำเภอศรีสวัสดิ์ครับเอ่อมันก็เชื่อมติดต่อ
สุพรรณ
สุพรรณ
สุพรรณด้วยพี่นะ
เขตติดกับอำเภอด่านช้างของสุพรรณบุรีครับแล้วก็ติด
อ๋อ
เอ่อออกทางอุทัยบ้านไร่ได้นะครับแล้วก็ไปเที่ยว
ครับ
เอ่อถ้าถ้ามาจากหนองบือก็ไปเที่ยวถ้ำทารอดข้ามเขื่อนศรีนครินทร์ทาง เอ่อเขาโจดโซนเนี้ยได้ครับ
อ๋อ
จะข้ามไปนู่นเลยเขื่อนศรี
ครับครับ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่คนจะมาชิมบรรยากาศยามเย็น
เออดี
เอ่อพื้นที่สองไร่
สองไร่
ครับเป็นลานกางเต็นท์สองไร่รวมทั้งเอ่อคาเฟ่
อืม สุด อ๋อ ติดน้ำเลยนะ
ติดน้ำครับตลอดริมน้ำ
สุดยอดอะบรรยากาศ
คนจะมาชิมบรรยากาศยามเย็น
นะคนเนี่ย
ใช่ครับ
คือ
พระอาทิตย์ตกดินจะสวย
ผมชอบดูความดูวิวเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดบรรยากาศนี่แบบ อืม
ก็เป็นความโชคดี
ครับ
ของของอำเภอหนองปรือที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวย
อืม
สวยสวยงามแบบนี้
ครับ
จริงๆแล้ว ประเด็นหลักๆจุดจุดจุดประสงค์หลักคืออยากอยากให้คนมาเที่ยวอำเภอหนองปรือนั่นแหละก็เลยมาทำ
อืม
เลยมาทำลานกางเต็นท์กัน
ครับ
อยากดึงดูดนักท่องเที่ยวเยาวชนคนมาเที่ยวเยอะๆจะได้มาจับจ่ายใช้สอยเอาเงินมาใช้เยอะๆประมาณนั้นครับ
อืม ครับ
ก็เลยทำ
ที่ที่นี่เก็บ อ่า ค่ากางเต็นท์ยังไงพี่จะได้
ก็ค่าบริการค่าบริการก็หัวละถ้าคิดเป็นหัวหัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนำเต็นท์
หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบพี่นะ
ครับก็นำเต็นท์มาเอง
ครับ
ถ้าไม่มีเต็นท์มามาเช่าเราก็อ่าหลังละสามร้อยนอนได้สองท่าน
อ๋อ
ต่อหนึ่งคืน
ครับครับ
ครับ ก็ยินดีต้อนรับ
อืมนะครับ
นักท่องเที่ยวทั่วทั่วไทย
ยอดหนึ่งร้อย
หลังจากผมสัมภาษณ์พี่เทเสร็จนะครับ แก๊งน้าๆคนรักป่าผมก็มาพอดีนะครับ นี่นะครับคนนี้ครับน้าออนครับ มากับ หัวจรวดตัวสั้นนะครับ แล้วก็นี่ปูดามของผมนะครับ มาบาเชโลกับพี่ปานะครับ
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดระวังเดี๋ยวติด
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นของพี่ต๋องครับ พี่เสือใหญ่นะครับ มากับพี่จุ๋มครับ นี่บรรยากาศครับมาถึงกันแล้ว ผมวี่ตื่นเต้นมากเลยครับ โอ้ ลุงป้าป้ามาถึงนะครับ มีพี่อันปันนะครับเพื่อนน้องวี่ก็มาเล่นด้วยโหตื่นเต้นมากๆไม่เจอกันนานครับ
เอาถึงกี่โมงอะมาบ่ายสาม สี่ น้องหลบก่อน
ก็บรรยากาศยามเย็นเนี่ย สวยงามเลยนะครับ โอ้ แดดก็เริ่มจะ อยู่ที่ ยอดเขาแล้วเริ่มลงเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ครับรถพี่เสือนะครับ ไทเกอร์นะครับ พี่ต๋อง หรือว่าพี่เสือของเรานี่เองครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ เหลือแค่เพียงแสงสว่าง แสงสีทองนะครับ ยังให้ความสว่างก่อนที่ความมืดเนี่ยจะเข้ามาแทนที่นะครับ รถแต่ละคันแต่ละบ้านเนี่ยก็เริ่มประดับประดาด้วยแสงไฟของตัวเองแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยดีจริงๆนะครับ
เขาก็จะดูแลโซนร้านโซนอะไรไปเลย ครับผมก็จะดูแล กางเต็นท์ทั้งหมด
โอ้ยโอ้ยน้องไปไหนมา
อยากได้อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขึ้นสูงก่อน อ่ะไปเลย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 อ่ะน้องถือนี่ ไปเลย
แขนสั่นเลย
ขอโทษดิ
พี่ไปกำลังใจ
ไปหันหลังสิ
พี่ไปไปมาเร็ว
น้องไปไหนมา
กลับมา
อาบน้ำมาเหรอยังสบายไหม
เจ็บคอเลย
เจ็บคอเลยทำไมอ่ะ ยังสบายไหม
แม่อุ้มเลยเจ็บคอ
ไม่ โอ้เจ็บคอ ไปเข้ารถ
น้องโหนน่ะ
อ้วก
อ้วย
อ้วกอ้วกอ้วก
หายอ้วน อืม
หนูเอง
อาบน้ำเสร็จยังคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อคะอาบน้ำเสร็จแล้ว
เสียชุด
ใส่ชุดแล้วทำอะไรต่อคะ
เล่นกับพี่เล่นกับพี่เป็นมัน
ไม่ดีเหรอคะยังไม่นอนเหรอคะ
ยังไม่นอนค่ะ
อากาศเย็นนะคะเนี่ย
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยเหรอ
ดีจี้
ลมเย็นสบายใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องมาก็ได้เออร้อน
อ๋อ เธอบอกใครไม่ต้องมาก็ได้
เธอบอกใคร เธอไปไหนเธอรอบนรถนี่แหละ
นี่ฟันมา ไหนน้องขอพาพา เอฟ ซี ดูห้องนอนน้องหน่อยมีอะไรบ้างตรงนี้
น้องแนะนำดิ
ไหนดูซิน้องนอนตรงไหนคะแนะนำหน่อย
มีลูกกระดามีม้าฮู มีผ้า
อ่ะคะน้องนอนตรงไหนคะ
อ้าวเสียเหรอ
แนะนำก่อนแนะนำก่อน
แนะนำก่อนเร็วทำงานก่อนแนะนำหน่อยน้องนอนตรงไหนคะ
นอนตรงนี้
อ่าแล้วป๊าป๊าล่ะ ป๊าตรง
มา
อ่ะมาม่าก่อนมาม่าก่อนมาม่านอนตรงไหนคะ
ตรงนี้ป้าด้วย
อ่าแล้วป๊าป๊าล่ะ
นอนตรงนี้
ป๊าป๊านอนข้างบนเหรอ <laughs> แล้วทำวี่อ่ะ
อ๋ออันนั้นหมอนข้างของใครกันน่ะ
ของน้อง
หมอนข้างใคร หืม
ของน้อง
เหรอคะแล้วให้พ่อนอนได้ไหมคะ
ไม่ได้อันนี้มันอันนี้มันหน
น้องไม่ไม่แบ่งพ่อเหรอ
โอ้ยยังฉันยังไม่ได้ชี้เดี๋ยวฉันชี้ ก็ พอแล้วอยากลงอยากลงพออยากลงพอแล้ว
อืม
อยากลงแล้ว พออยากลงแล้วอยากพออยากลงแล้ว
เป็นเพลงเลยเป็นไง เพลงอะไรเมื่อกี้เพลงอะไร เพลงพ่ออยากลง
อยากลงเลยอินพออยากลงแล้วอยากลงแล้วพออยากลงแล้วพออยากลงแล้ว
อ๋อ โอเค
พออยากลงแล้ว
โอเคมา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 
พออยากลง
ไวเลยใช่ไหมไวเลยฮะ
น้องที่น้องไม่นอนเหรอคะ
ลง
ยังไม่นอนเหรอคะน้อง
อยากลงแล้วอยากลงแล
โอเคโอเค้
ว
นี่นะ เรามาดูพี่ดามนี่ทำอะไรพี่
มีมีมี ครับครับผูกผูกผูก ผูกเบ็ดเลยครับพอดีเขาว่าปลาที่นี่มันตัวโต
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่เราก็เลย
นี่มีปลาอะไรบ้างพี่
เห็นเขาว่าเจ้าของพื้นที่พี่เทเขาบอกว่ามียี่สกตัวห้าโลสิบโล
ห้าโลสิบโลนะเพื่อน
ใช่เราก็เลยต้อง
นี่กางเต็นท์ด้วยตกปลาก็ได้ด้วยครับเนี่ย
ต้องจัดซะหน่อยครับ
อ่า
เดี๋ยวมาถึงสถานที่เขาต้องต้อง
อ่า
ทดลองทดลอง
อ่าเอาให้หมดอ่างไปเลยวันนี้
ใครจะ ใครจะรู้เราอาจจะกวาดขึ้นมาหมดอ่างก็ได้
อ่า เฮ้ย
เฮ้ยโหน้าออสน้าออสก็ว่าไป
ไงนะครับอืมดูครับดูการควงเบ็ด
เปล่าครับ เรื่องของเรื่องเอ็นไม่ได้ลงน้ำมานานแล้ว ไม่รู้เจอปลาจะขาดหรือเปล่า
อืม วิจุดอะไรอยู่ อาวิเล่นอะไรบอกไปเลยบอก เอฟซี
เล่นเล่นเล่นอะไรไม่รู้
หน่อย ไฟเย็นลูก
ไฟเย็น
ใครจุดให้น้อง ใครจุดให้น้อง
ไม่รู้
ลุงออสไง
หนูอาร์ต
อ่า
หนูอาร์ต
ลุงออสใช่
มันหมดแล้วอยากอยากถือ
อยากถือเหรอ
นี่เดี๋ยวผมก่อนนอนนะครับจะพาไปดู HUMVEE นะครับ ดื้อครับ นะครับ งองแงนะผมเลยลงโทษให้นั่งสมาธิครับ เดี๋ยวไปดูครับว่านั่งสมาธิหลับตาอยู่ไหมครับไปดูครับ น้องทำผิดไหม ผิดไหมลูก
ที่
อ่า น้องทำทำไมคะ
หนูไม่ทำอีกแล้ว
ไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
อืมถ้าดื้อจะไม่มีใครรักนะใช่ไหม
ใช่
น้องอย่าดื้อเข้าใจป่ะ
ใช่
อ่าเป็นเด็กดีนะ
โอเค
อ่าลืมตาได้มา มาหาพ่อมา อืม
นอนนอนสบายไหม เหรออากาศเป็นไง อากาศเป็นไงลูก หืม
ก็เย็น
อากาศเย็นเหรอ
หนาว
หนูนอนตรงไหนนอนตรงนี้ไหม
ตรงนี้
แล้วหนูนอนวิววิวสวยไหม ไหนตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เนาะโอ้โห อากาศเย็น
ถ้าเราต้องงง
อันนี้อะไรนี่วิวใช่ไหมสวยไหม มีภูเขาไหมชี้ดิ ตรงไหน
ง งเยอะเลย
โอ้โหดูดิสวยเนาะ ว้าว ภูเขาสวยมากเลยใช่ไหมลูก
ก็ไม่ อยากพูดจะได้เลย แล้วเดี๋ยวตรงนี้แหละ แต่ก็เปลี่ยนเสื้อละ แชร์กดติดตามของพี่ CAMPER ด้วยนะคะบ๊ายบาย